กินน้ำกัน กินน้ำกัน
โอ้ ซื้อยาผู้สาว
เจ้าชื่อหยัง
ซื้อน้ำหวาน
ซื้อน้ำมัน
นาวานโอ้
โดย
บ่ได้หล่อขาวใสคือโอปาบ่ได้สูงขาวตีคือดารา
ลงสื่อน้
เป็นเพียงคนทั่วไปคนธรรมดาบ่มีสิทธิ์พิเศษ
ำโอ้ย
ซื้อน้ำบานบ่
โสดบ่
อ๋อ
บ่โอ้ย
แหม
ไปกลับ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 
ครับครับ โอ้
อุตส่าห์ห้องเพลงให้จังดุนเนาะ
เทียบจะมามุนเฮ็ดใจจมดินเฮ็ดคือใจอ้ายนี่เป็นฝุ่นคันแม่นเจ้าบ่ฮักก็จากมาตัวสิแตกหยัง
ห้องเพลงเขาสั่ง
เฮ็ดให้อ้ายต้องเจ็บเฮ็ดให้หัวใจต้อง
สบายดีทุกคน
เขาไปเบิ่งในช่องรีมเก้าล้าน
อันนี้ อีพีต่อ อี พี ต่อได้นี่ ดิม
อะ
เอาต่อเด้ต่ออี
เออ
พี เมื่อกี้นี่เด้เด้ผู้สาวเด้
โอ้
เออ
สบายดีเด้อสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เค ไนน์ พี
กบ อิหยัง
กบแสงทอง
<laughs> กบเสียง เค ไน พี เนาะทุกคนเนาะ
เนาะทุกคนเนาะ
อ่า มื้อนี้ก็ถือว่า
อ่ะ อืม
ได้บอกกับว่ากบนะว่าสิผ่านมาแคมป์ของนี่แหละ เดี๋ยวสิผ่านเพิ่นตอนนี้ก็
พากันไปซื้อแล้วแบบ
ข้อยบอกวิธีจีบสาวปากเซให้เพิ่นน่ะเนาะเพิ่นก็เออน่าจะ รู้เลยเนาะเพราะว่าถ้าเบิ่งในคลิปเพิ่นเนาะเขาบอกวิธีจีบสาวหั่นเพิ่นเพิ่น
อืม คลิปสำหรับคนที่ยังไม่เบิ่งคลิปก็ไปเบิ่งอยู่ช่อง ช่องบ่าวดีมเนาะ
ช่องข้อยช่องข้อยช่องบ่าวดีมเนาะทุกคนเนาะ
อืม
ตัวนี้เป็นแบบว่า เป็นคลิปของบ่าวกบเนาะ
อืม
ที่ว่าจะมาลองจีบสาวปากเซว่าเป็นจั่งใด
อืม
สิออกมาหมานบ่หรือว่าบ่หมานเนาะ
เนาะ ยังถามเบิ่งได้นี่
ถ้าเบิ่งนำกันเนาะ
ครั้งแรกได้นี่
ครั้งแรกบ่
จีบสาวปักเซนี่ครั้งแรกนี่
อืมบางถือเมียเขาก็เท่านั้นแหละ
กูย่านถึกตีเลย ถึกตีแล้วไปก่อนเด้อนี่เกือบแห่งขาดอยู่เนาะทุกคนเนาะไปเบิ่งได้เนาะว่าสาเหตุขาดย้อนเนี่ย โอ้เคราะห์ ของจีนเต้ อืมโอ้ตายแล้ว กูก็ซื้อมาแพงอยู่นะสองพันป่ายนะ
นี่แหละทุกคนเนาะ
ไป
ผู้สาวปากเซเฮาก็ นะฮะ
เฮ้ย ไป โอ้เผลอมาได้เนาะทุกคนเนาะ
ครับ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  ลืมมาลง อ่าเห็นบ่
ไปไปไปจอดไป
ไป บอสุกไป รอหยอกสาวนี่แหละ
รอหยอกสาวนะทุกคนเนาะมื้อนี้เนาะ
ข้างหน้า
อ้าวสบายดีบาซิด
สวัสดี
โอ
สวัสดี้เนาะสองเรากบ
โอ้
เจนพี
สบายดีบ่จอนเด้อสบายดีเด้อสบายดี บ่ซุกบ่หั่น
เอาโกโปรไม่เลยบ่ตอนนี้
บอสุก
โอ้กระโปรงไม้ได้นี่
อ่าเปิดสดเลยเนาะ
บอสุกคนอินดี้
โอ้เปิดสดเปิดสด
ไปครับ
มา
เช้าไปเบิ่ง
ไปจีบสาวมีกีตาร์เนาะมีนักร้องขึ้นมานำปู ไปครับ
บ่ทันได้กลับที่มื้อนี้
ไปดิ
ไปบ่กลับนะสุก
บอสุ
ไป
ไปดีเรื่องบีมกันไปมื้อแลงเลี้ยงส่งไอ้ไมโครเด้
มาเบิ่ง วิธีจีบสาวของเรา
เลี้ยงส่งแล้วอะไรเราสิกลับ
สอนในตี้ละสเต็ปเฮ็ดจังได
กบกันเนาะโอ้ ข่อยยังแล้วข่อยอะ
แน่
ข่อยยังเรียนวิชาน้ำเพิ่น
เอาสเต็ปเด้ บ่
เฮียนน้ำเพิ่นคือกัน
นี
ได้เรียนน้ำเพิ่นเบิดนะ
่
นี่ก็สิขี่สกายแดบเลย
ถือว่าบ่แปลกใจเนาะที่ว่าดีมไปเวียงเนี่ยมานตลอดเนาะ
มาโอ้
อ๋อบ่ควรซื่อๆมานแบบ
บ่ถ่ายคลิปบ่
อ่า อันนั้นซื่อๆ
ไปกันบ่
เออมาเออเออ
อันนี้เรื่องอื่น ไม
มาเงิน่มันครับเนาะหาเงิน
เออแม่นละ
หาเงินเก่
ถือว่าเป็นอาจารย์หลายคนเนาะ อาจารย์เบ้าดีมนี่ก็แม่นบิ๊กใหญ่เนาะ อาจารย์ของอาจารย์โอ้ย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 
เกือบตามเราเนาะ
เบื้องหน้าแล้วคือที่อัน
บ่บ่ดีนะ
ฮะ
พวกฮานี่เออ
แล้วคือสิบ่มาเขาเหรอ
เนาะ
เอาใช่ไหม
นายเด้
แล้วคือสีสั่งของเขานะแล้ว
หันแหละ
แล้วคือสิบ่มาเขาเหรอ
เออหันแหละ
อันนี้ไหน
เราคือสิบ่จักเว้านำดอก
แล้วคือ
แล้วคือสิบ่อยากบอกน้ำหรอ
เออ แล้วคือชิโบอยากเบื้องหน้าโอ้เราใส่อัน หูฟังอยู่เนาะโอ้แล้วก็ฟังอยู่ อ่าไปเบ้าดีมจัดการ
ตามเลยเอาเพลงจีบเด้อมาเดียวเด้อนี่เด้อ
บ่ได้บ่ได้อันนี้อันนี้ลูกนึงลูกนึงโอ้ยายายาอันนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปัวปัวเขาตีเขา
บัวบัวบัวยกตีนบัวกันเจ้าเนาะ บ่ได้บ่ได้บ่เอาบ่เอา
อะไรอะไรอะไร เมื่อกี้นี่เห็นแต่ผู้สาวเนาะแต่ว่าเห็นเด็กหน่อยนำจะในปัวกันนำมา
อย่า เออแม่นแม่น บางทีกับเจ้าพาหลานกับเจ้ามาแลนดิ
แต่บ่อยากเสี่ยงกับคนเหงานะ
บ่ โอเค โอ้อันนี้
เซ็ตเซ็ตเซ็ต
โอ้ละ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ อันนี้แม่แม่แม่จับแขนอยู่แม่จับแขนอยู่บ่ได้บ่ได้
ต้องมาก็แม่เนาะ
เออมากับแม่นี่โอ้นี่นี่นี่สาวเนี่ย เบรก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 
มาอีกแล้วก็จะ
มาอีกแล้วพวกข้านี่มาอีกแล้ว โอ้ อาฝากเนี่ย
มามา
ขวมีเอ้ยกินขวมีมามามา
โอ้
โอ้
นะ
ยกำลังหิวข้าวพอดีเลย
เอาเลยเอาเลยเลย
มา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 
จับอ่อนปิ้งปิ้งเอ็นเด้อทุกคน
เฮ้ยปิ้งเอ็นอีก
เอ
เอามาเอามามากินน้ำกัน
เอามา เราจะซื้อไม่แม่กับอะไรเนาะ
มามามา
มามามา
เสด็จมามาจอนมาจอนมาซีดมา
มามามา เปิดข่อยวะ
กินน้ำกันกินน้ำกัน
โอ
เอ๊ะแต่ว่าเราก็อุตส่าห์มาดีกินเนาะ
้ อย่าส่วนดินดินเลยพวกข่อยนี่เอาเทะเลย
โรซาดีอยู่เลย
เอาเลยนะ
เอาจนรถบังไปเพราะแห้งแล้ว
หักไปก็หักเทะอีก
บ่ เด้ปิ้งเอ็นเอามากินที่ล่ะ
เอาให้เอาไว้กินอื่นเราตัวนั้นมาได้เอาไว้กินกับเขามือนะ
โอ้ ตา
กันไปโรงเรียนมาทัน
ไปดิ
โอ้มีแกงนอนน้ำนอนทุกคนแกงเห็ด
ของหมูป่า
แล้วสิซื้อมาให้แมวแล้วนะ
บ่
อ้าว
เจ๊
โบไปเลยเลี้ยงแม่ที่หมอเขาบ่อยเลี้ยง
ไม่เดียวมั้ง
เดี๋ยวหาผู้สาวก่อน
ล็อก
ซื้อมาแล้วก็ต้องต้อนน้ำสิ
เออ
นี่เราปักกีตาร์ก็เป็นนะฮะ
เดี๋ยวเอาเอาเพลงกัน K nine P เลย
อะไรวะ
เออ
อะไรวะ
สวัสดี
โดยสบายดี
บ่ให้ดีไหนบ่ซิดบ่ดีไหนบ่กดเออดีไหนบ่พอจอน
เออเล่นกันได้กัน
ลินลินได้อ่านเพลงเพลงกูหันลินได้บ่มีลิขสิทธิ์
เยี่ยมแฮะ
เออ
เพลงตัวเองเด้โปรโมทเพลงนะตี้ล่ะ
ไอเลิฟซาร่าเอาไหน
เอ้ยจู
ก็เลยเพลงนะ เอาเพลงไง
แม่เนี่ยจะบอก
เอามากบของพี่จีบสาว
ว่าว่าถามสัมภาษณ์ผู้สาวกันที่ละผู้สาวชื่อ
เออทำซื้อทำซื้อก่อนซื้อยาสาว
เจ้าชื่อหยัง
ซื้อน้ำหวาน
ซื้อน้ำหวาน
นวานโอ้
โดย
รู้สึกว่าอยากกินน้ำหวานเลย
เนาะ
หลังจาก
ปกติก็มักกินเลย
กินของข้าวน้ำของข้าวมาเลยเด้ต้องกินของหวานเลย
เออแม่น แม่น
บอก
บอกเวลากินนี่นะไปกินน้ำหวานน่ะนะเขาว่าแซ่บเข้ากัน
เข้ม
อ่ะ
ผมบอกที่การหาน้อง
ซื้อน้ำหวาน
ผู้นั้นเนี่ยผู้นั้นชื่อหยัง
พูดนี่ซื้อจะได้ก่อน
ซื้อนุกแก้ว
ลูกแก้ว
นกแก้วป้าอยากเลี้ยงนกแก้วเนาะหัวว่า
อืม
หาดีเลย
จับปูเมียนบ่
<laughs>
อืม
เลี้ยงใส่ใส่ตุ่มมาแล้วหอยไว้ยัง
ตูม
เมื่อกี้มันปากเก่งไหน
เออเก่งกะ
ห้องเก่ง
มันจะมองเงา
อ่า จะมองเงา
แต่ห้องเพลงบ่เป็น
บ่ห้องห้องบ่เป็นบ่เดี๋ยวให้บ่าวจอนเด้ห้องให้ฟัง
จัดไป
อ้าวมื้อนี้ก็ถือว่าบ่าวกบสิฮ้องเพลงให้ผู้สาวปากเซฟังเนาะ
ต้นสบับมาเองอีกเนาะ
เอามาได้ใส่สันเนี่ย
ฮะ
ขี้นี่วะ
มาได้ใส่สันเนี่ย
อาโปเฟสสาม
มันแต่อันนั้นสมวยแถวชายแดน
C C A M F G
สาละวัน แถวอันไหนนะยังมาสมวยชายแดนสาละวันเวียดนามพุ่น
คอยอยู่รักจึง
แม่นบอก
รักจิ้มโปกับบ่เนี่ย
เอาเคยไปไหนน่ะ
บ่แม่นเพิ่นมาแต่เวียงมาแต่เวียง
เลยเลย
มีหมูได้เหียนอยู่นำกันอยู่รัก
วันนี้ข่อยจะห้องเพลงจีบเจ้าได้นี่นะ
อ้าว
โอ้แต่ว่านาคนคือคนทางใด
จิว
เออลองลองดี
ห้อง
บ่ได้
นะฟังมึง
เพลงจีบร้องเพลงอะไร
หลอกขาวใสคือโอปา
ต้นฉบับมาเองเลย
ผู้ดีเศร้าเข้มเลย
บ่ได้สูงขาวตีคือดารา
หวานเลยนะ
เป็นเพียงคนทั่วไปคนธรรมดาบ่มีสิทธิ์พิสินใจเจ้าดอกนะบ่ได้ขี่รถสปอร์ตที่หรูหรามีเพียงสกายแล็บยี่ฮอนด้าพยายามเท่าใดมันก็บ่มีค่า
ขอยก็กินว่าลงแน่ๆนี่ เศร้าเข้มเดี๋ยวนี้ มึงเศร้าเข้มเศร้าเข้มเลย
หวาน
เสียเวลา
แม่
หวานอ่ะ
มันหวานเนาะ
คอยต้องถอยคอยต้องถอยออกมาเจ้าบ่มีดอกน้ำตาเจ้าบอกว่าคอยบ่มีค่าบ่ได้อยู่ในสายตาจึงได้คอยก็บ่ถือสาก็บ่คอยฮักเจ้าหันล่ะ
ซี่มึงตี้นี่เข้มไม่ดีเนี่ย ขึ้นนักเลย
โอ้ อีหลาคำแพงแก้มน้องแดงอ่องตอง ได้จะมาเป็นไผได้มา
<laughs> เออเรื่องไงวะ
แพงอีหลีล่ะเด้อ
เป็นผู้กอง
โอ้ย
ปัจจัยของคอยนั้นไม้ปองบ่อยากจะเป็นละอายเนาะ
มันหอนมันหอนมันหอน
It's been too long ระหว่างเราสองคน เพราะอายมัน
เดี๋ยว
ไอ้ไอ้
จนจนเลยบ่สนใจ มีแต่รถจักรบ่มีดอกรถ อันนี้แม่นอันคาห้องเพลงกันบ่นี่ แม่นบ่
ป้อนผู้สาวดิ้
โอ ใจ
ห้องห้องน้ำป้อนน้ำ
เจ้าน่ะมักอบปลาแต่หน้าให้อบอบ เจ้ามากินพิซซ่าแต่ค่อยมากินมองกอง
อืมกินเองอะไรเนี่ย
อยากให้เจ้ามาลองได้คบกัน บ่ได้หลอกขาวใสคือโอปาบ่ได้สูงขาวตีคือดารา
ลงสื่อน้
เป็นเพียงคนทั่วไปคนธรรมดาบ่มีสิทธิ์พิสินใจเจ้าดอกนะบ่ได้ขี่รถสปอร์ตที่หรูหรา
ถ้ามันซื้อห่านที่แซวนี่
มีเพียง พี ซี เอ็น ยี่ฮอนด้าพยายามเท่าใดมันก็บ่มีค่าเสียเวลา
เออยังเป็นหนุ่มแก้วเขากินอย่างเดียว อย่าไก่กันนะดิ
คอยต้องถอยออกมา
เกินแต่ได้นี่ ตบมือ
อือหือ
ขอบใจเด้อขอบใจสำหรับเสียงตบมือเนาะ
โดย
จะเคยฟังจะเคยฟังว่าเพลงเนี่ย
ยังยัง
ยัง
ฮะ
จะฮักก็ฟังครั้งแรกมาเนี่ย
แม่นโอ้พิเศษแห้งเนาะ
ครั้งแรกบ่
เพลงออก
มา
เอาแท้
อ่า
เพลงออกสิ้นล่าง
บ่ค่อยมาฟังเพลงปานใด
เนาะแม่นได้เนาะ
จะมาฟังอีกสัก
มักเบิ่งหนัง
งาน
จะมา
มีหนังยัง
บอกแบบอ่อนๆเนี่ยจะมาฟังไอ้สักอย่าง
<laughs> ก็มักเบิ่งหนัง
มักแบบหนังแบบใด บ่นี่
หนังผู้ใหญ่ติ
หนังซั่น
บ่แม่นแล้ว
เอ้าหนังผู้ใหญ่เด้ เอาสิบแปดปีขึ้นไปอะเด้
อ๋อ
นานบ่แม่นแล้ว <laughs> นั่นกระตูน
เอ้ย
จะบ่มักบ่เบิ่งหนังหน้าผู้ทางหลัง
โอ้บอก
นายเด้
ไม่อ่ำไม่ดี
เบิ่งว่านั่นหัว
มาอยู่ให้เขาอ่ำ
มีแต่จะจอบเจ้าเฟซเลยอยู่ทางหลังถือโทรศัพท์เลยอยู่ข้างเลยที่ฮะ
เออ เอาเอาเฟซ
พวกคุณล่มจนเมื่อยตาย
จอนหูหน้าที่ดิ
หน้าที่
ที่
เออหน้าที่เอาเฟซ
ข่อยหน้าที่เดียวแล้ว มาเฟสคือเก่าคือเก่า
มานั่งให้เขาอ่ำไม่ดีก่อน
เอาเอาเฟซน้ำหวานก่อนเนาะเฟซน้ำหวาน
เอาวับเอาวับเอาวับไปแจกนะ
เอามาเอามาเอามา
หวานบ่
สาวโสดตัวนี้
โอ้ย
ซื้อน้ำหวานบ่
โสดบ่
อ๋อ
บ่โอ้ย
แฮะ
ไปกลับกลับกลับ
ครับครับไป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 
กลับกลับกลับ โอ้ อุตส่าห์ห้องเพลงให้จังดนเนาะ
บอดีมเกือบง่ายดัง
เอาไอ้ว่าทำแต่แรกเนาะ
เออ
เกือบง่ายดังเลยบอดีวะ
เจอช่างมาแต่ละมือตัวพิษบังช่างว่า
มาคนนี้ได้สะ
ยังอีก
สาวห้องเพลงบักดนๆนะ
แก้ว
เออ
นะ
ออกออกเพลงจนจบ
บ่โสดโอ้ย
จนเบิร์ดอัลบั้มหนึ่ง
โอ้ย มาปลอบใจเดี๋ยวการกินกลัวมีอีก
เบิร์ดอัลบั้มหนึ่งมา
เออ
มวนลายมวนลาย
เอาหยอกหยอกก็ซื้อเด้อหักแพงกัน
โอ้ย
ซื่อๆเด้อไปเฮาก็ไป
ต่อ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 
ไป
ขอบใจหลายเด้อที่ว่า
ขอบใจแล้วปีก
อยากปิ่งมาไปไหน
อิน ถ่ายคลิปนำความถ่ายคลิปนำ
เห็นบ่เราบอกว่ารักวิ่งค่อยไปรถได้เราบอก
โอเค
นี่
ลงคำมายาที่บอก
ปีกเขามีหลายปีกอยู่เอาบ่แบ่งให้นะบ่จากปีกจังใด
เนาะ
เรียกมาลายเดี๋ยวมืออื่นมาเอมมามีเวลาไปเดี่ยงเล็กหน่อย
เดี๋ยวมากินอยู่รักจึง
แม่นเอ้า
เดี๋ยวมากินอยู่รักจึง
ไปตายไป
บ่ให้นะว่าจังใหม่สิเกินไหม
อุตส่าห์ห้องเพลงให้ฟังเนาะทุกคนเนาะ
ฮะม่วนบ่
โอ้
บ่ได้ครับเนาะ
ยบ่ได้
เอาบ่ไม่ก็ได้เอาบ่ไม่
เอาเอาผู้ไหมผู้ไหมฮะ
ฟังไอ้เพลงเต็มคนธรรมดา
ฝากแน่เด้อ
ไป
ชื่อเพลง
<laughs> บ่ได้ครับจนจอนเกี่ยมอะอยู่
บ่ไหลสำนาทีเนาะ
เฮ้ย เจ้าเอาวาวเลยติ
บ่
เอ้า
มีมีแผ่น
บ่ใช่
บาง
มีแฟน
มีแผ่นบางที่เขาเลิกกันดิ
มีหลายคนเลย
เนาะ
โอ้
หามือจะเลิกกันอยู่เด้อ
เขามีเขาก็เลิกกันได้เนาะ
แม่นแล้วเขามีได้เขาก็เลิกกันได้เดี๋ยว
บ่หามือจะเลิกกันอยู่เด้อ เอาเมียนกันเลยเด้อ
อืม
บ่ต้องคางกันโสดบ่ด้วยจะได้ เออถ้าคางโสดได้ลงมาขึ้นลงมาขึ้น
เอา เอาไปนี่ดิ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เอาอีกแล้วโอ้
โอ้ ยข้างสุดไปที่ล่ะ
ยตาย
โอ้ย
บ่ได้ บ่ได้ไปใช้ดอกมาเลย
อืม
อยู่นี่ละ
เอาเขามาห่มที่นี่แหละ
อยู่นี่แหละ
แม่นเลยดิ
เหมือนกับตินะ
โสด ฟังแล้วเจ้าสิติดใจ
ขาวแต่วะ
อืม เอา
บูลลี่ได้นี่
ไปที่เมื่อวันนี้ปะ
ไปเมื่อเมื่อสุกมาเฮาไป
อ่าบอดีมบอดีม
ว่าว่าใคร
แต่เนื้อต้องตัวเขาเจะเขาไหมเจะเลอ
ปล่อยคนแถวแถวรถตลาด
<laughs>
ไปไปที่
ไกลๆรถตลาด
กลับมานี่
นั่นละ
ไปดิ
เออแม่นแหละไป
ไกลๆรถตลาดนี่ละ
เฮ้ยไปเสือมันไปบ้านไหนเมื่อกี้ก็ถามเขาว่าอะไรอยู่อะไรนั่นเขาว่า
บ้านเพื่อนด้วยกัน
เขาว่าอยู่ปากซองเขาว่าอยู่ปากซองกัน
เออ
<laughs> พี่น้องร้ายแต่ว่า
ไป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 
โอ้เบาจอนเป็นซีเนาะเบาจอนเนา
โอ้ โอ้
เมื่อกี้นี่ก็พวกซีเนียร์มาอยู่ลากจึงอะนะ
ะ แฮะ อืม
<laughs> รักจริง
ว้าไปว้ามาแล้วบอลเนาะไปไปซอกต่อเฮา
คุณนั่นอยู่บ้านได้สะ
ไปสอกต่อสอกต่อ
จะอยู่บ้าน อี
ไปที่บาซุก
มื้อนี้ต้องได้
แม่คนก็อยู่
แม่น
สแกนได้หลายได้หลายคนเนาะมื้อนี้เนาะ
ยัง
เออวันนี้ต้องสแกนให้ได้
คนก็อยู่บ้านน้องสะสะ
จังหวัดสิบคนเนาะ
แม่น
ไปก่อนเด้อ
สิบคนเนี่ยสองคนเนี่ยนี่
แม่นสองคนเลยดิ
สองแล้ว
เอาฝากติดตามเด้อผู้สาวเด้อติดตามเพลงเด้อ
ขอบใจหลาย
ไป เป็นที่เบาซิด
ๆนะโอ้ยเสียนนะต้องโดดเนี่ย
บอ
อืม
นั่งไป เอาขอแบบเด็ดๆก็นี่เด้อ เอาเด็ดๆก็นี่
อ่ะเด็ดๆ
แม่นแม่นเอาเด็ดๆเลยนะ จัดไปอะนอนทุกคนเนาะ ไอ้เด็ด
เออเด็ดแท
ๆมีบอลบ่
้
นั่งคนเดียวบ่
เอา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 ต้องเงานะมานั่งคนเดียวอยู่ต้องเงาเนี่ยมีคนดินน้ำเนี่ยมีคนดินน้ำเนี่ย
เออต้องเอาได้ดิเออ บ่แม่นแม่น
บ่วาวเขาเนาะ
เพื่อนไม่ครบเพื่อนไม่ครบ
เออเพื่อนไม่ครบเพื่อนไม่ครบ เอาอยู่กันอยู่เวียงอีกย่านถึงจีเลยเลย เอามามานี่ใส่เอาใส่เอาเลยเหรอ ไปเบิ้งไปเบิ้ง เอาผ่านผ่านผ่าน นี่บ่
รับแปดบ่ได้ผู้สาว
ลักแปดบ่ลักแปดจ้าไปโอ้ไปจอดจอดจอด
โอ้ไปไปจอดจอด
โอ้มีขนมอีกโค้งโค้งโค้ง
จอดมี จอดจอดจอด
เห็นแต่ของกินเนี่ยเนี่ยเซ็ตเซ็ตเซ็ตโอ้ยโอ้ยอยากได้ตอนมันโป่งเนี่ยโอ้ยอยากตอนนั้นเหรอ
ผู้สาว สิว่าสมาชิกปล่อยขนมโมกันนะบาทหนึ่งอะไร
เนาะ
เบิ้ลแล้ว
ฮะยังบ่อิ่ม
เบิ้ลแล้วก็ยาก
นะคนละคนอันเดียวอันเดียวก็ได้
เอออันนี้เดียวกันได้ปะ
เดี๋ยวสองอันเอาสองอันนี้ขอคอซะ
ขอให้ขนมโอมมาคนละก่อนได้บ่
ฮะ
ให้ขนมโอมคนละก่อนได้บ่
นี่บ่ ได้
ได้ให้น้ำป่อนได้บ่
เนาะ
แต่ เออแอล
นะเอาขนมอมนี่นะป่อนนี่นะ
ปอดมาทง ปอดมาทงมาบ่คอย
เอาอย่างเอาอย่างป้อนเอามือว่ะ บ่
ฮะ
เอามือบ่
เอาเอาปากเออเอ้ย
มาแต่ใส่
มาแต่บ้านน้องโน่ ว่าหยอกเยอะซื้อ
ไหน
มาแต่เวียง
มันจะเวียง
มาแต่เวียงจันทน์
มาเห็นหยัง
เวียงใจตี
มาหามาหาเจ้า
มาเรียนมาเอียง
มาดิน
ลินใส่
ดินนี่แหละดินดินน้ำเจ้านี่แหละ
เนี่ย
ลินใส่
ใส่ล่ะ
ไม่รู้ว่าว่างเนาะ
นะ
ไปใส่ล่ะ
ดินน้ำเจ้า
ไอ้บอกกับเจ้าจะหนีไปเลยนะ
หอย
แล้วจะหนีไปเลยนะ
เขาบ่มีหยังให้หนีเว้ย
ฮะ
เขาบ่มีหยังให้หนี
คอยนี่บอลให้เจ้าดินไหม
เนี่ย
จะมาดินในใจเขาดิ
จะซื้อยังนี่
เป็นพรกันได
เป็นพ่อเหรอ
พร
อยู่บ้านนั่นนี่
สะอาด
ภาษา
สะอาด
ไม่ใช่จะ
โอ้ไก่ๆเลยนี่
บ่
เจ้าสมอง
อยู่บ้านไกลก็ข่อยอีกล่ะ
ฮะ จะอยู่จะอยู่ไส
ไกลกันเลย บ้านยังก็ ฮะโพนสะอาดข่อยอยู่บ้านโพนโพนบ่โพนขี้เหงื่อ
โคตรสะอาด ฮะ
ลิงโม
เอาปอน เอาเอาปอนขนมโมกันนะซะพ่อได้เป็นอะไรเนาะ
เออเออมา
ขอได้บ่ขอขนมในมือได้บ่จะก่อน
อ้าวคนกินแล้วเขาบอก
ฮะ
บ่เอา
แก้ในที่ฝันนั่นได้บ่
เนาะป้อนแน่ด้วย
เจ้าแก้มันตั้งแสบดิ
อืม เนาะ
จะว่าอย่างเขาใส่จะว่าอย่างเขาใส่เสน่ห์บ่
พร้อม
อยากเจออยู่
พร้อมตายในอ้อมกอดเธอ
ว่าเราสิป้อนเรายืนให้เราสิป้อน
เอาคือปป้อนใส่ปากนี่
เออ
ก่อนยาแล้วอยู่ก่อนขนม
<laughs>
ป้อนยา
ป้อนยาได้อยู่ เฮ้
อย่าว่าเอาชนะเขากินมาหลายแล้วเขาอิ่มเลย
บอกโอ้ขอบใจเด้อ
ปั่นเฟื่องว่าอะไร
โอ
บ่อนตีบ่อนใส่
ขอบใจ
้
ปากตี
เนาะ
มันเบิดแหละ
บ่แล้ว
หอยดีแล้ว
เอาตัวในป่าจะอะไรวะ
ไม่ยาก
โอ้ยหอยบ่เลย
โอ้
โอ้ยอกโอ้ยอก
คันคันเราว่าได้เลย
ฮะ
แต่ว่าผู้ลงดินก่อน
ไล่กับ ไล่กับปากกาเอาเหรอว่าหยอกเราซื้อเด้มันจะไปกะเนาะ
เออ อืม
ไม่ได้ใส่นี่
ใครไปกล้า
ฮะ
ไม่ได้ใส่นี่
เนี่ยมาแต่ขี่รถล่อเขาเขาไปใกล้เลย
อืม
มาได้บอลถ่ายคอนเทนต์คลิปเนี่ย
โสดบ่ล่ะ
โสด
เออนี่ได้เอากีตาร์มาเอากีตาร์มา
เนี่ยหน้าที่คอย
จอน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 
กีตาร์มา
โสดโสดโสด
หน้าที่คอยอีกแล้ว
ขอดินเพลงให้ฟังเลยบ่ของเพลงให้ฟังเลยบ่จะเพลงหนึ่ง
เพลงหยัง
เออจะฟังเลยจะสิติดใจ
เพลงหยัง
อันนั้น สาวกับโปงเหียน
บ่เหียนนะลามแล้ว
อันนั้นเพลงยังวะ ลืมหดสิบ
บ่มีเสียง
ได้
มาตีมาตีมาตีตีบอกกบ มาตีแต่ผู้สาวขอฟังเพลงนี่
ให้คอจะคอลิ้นค่อยบ่
นี่ดิม ถ่ายอยู่แล้วนี่
<laughs> ไปขอให้เจ้า
ถ่ายอยู่แล้วนี่ ถ่ายอยู่
ถ้าถ้าคออย่างเดียวนี่ก็ได้
ถ้าเอาเฟซอย่างเดียวไม่พอจอน
บ่ออกคือ
เอาเฟซแล้วบ่
เอาแล้วเอาแล้วว่าจอน
ยังแน่นอน
เอาหน้าที่เจ้าก็ไป
เอา
ฮะหน้าที่คอยเนาะ
เฮ็ดดิ
ขอวาร์ปเนี่ย
ขอวาบเลยอยู่บ่
ขอเฟซก็ได้ขอเจ้าก็ได้ขอใจเจ้าก็ได้
ขอขอไปขอน้ำพอละ
เด
เออว่ายไปเลยที่
้
เสร็จ
ไปพาผมไปเนี่ย
คอดคอเฟซไหลแล้วว่าขั้นจะคอเราไปคอน้ำพอ
<laughs>
อย่าเฮ็ดอีเด้คนนี้เอาดีได้นี่
เอาอีดีนะ ตัวใดแล้วนี่
อย่าอย่าเสียงกับคนเหงานะ
เดี๋ยว มันก็คือคอย
คือ โอ้โสดีๆเด่น
มีเงินกินนมด้วยกัน
ก็บอกไปคอก็พอหรอก ใส่แต่เฟซพอสิขอ
เออเอาเฟซพอน้ำขอเฟซพอน้ำเอาไว้ขอเราดิ
<laughs> อีกแล้ว
เอา
สิคอเด้เนาะ
เออแมน
คอลูกสาว
เด้เด้เด้ เอื้อยเอื้อยเล่าเลย
เพื่อจะบอก
สบายดีเด้อ
คอน้ำเบื่อบ่ไรบ่
สบายดี มาฟังเพลงบ่ที่ห้องเพลงให้ฟังเอาฟังฟังก่อนนะจะเพลงอะไรนี่
ขอเพลงแน่
ขอเพลงแนนบ่เอาดินนี่นะฟังนะ
ได้ได้
เพลงหยัง ขอเพลงแหน่
เพลงแง่
ขอถ่ายคอนเทนต์นำเนี่ยเด้อ เป็นคอนเทนต์
ได้ได้
ได้
เออไป
ได้
ถามว่า
แค่ได้มองตาก็ทำให้เพ้อใจ
หากินแบบ เป็นภาษา
ละ Baby on your mind mind ใจของอ้ายมันละลายแค่อยากจะบอกให้เข้าใจว่าอ้ายฮักเจ้าเท่าใด
อ่านบ่ เขาจะตอบว่า บ่กินขี้คือสิว่าเออจะเคยกินมาก่อนได้หน่อยจะจะบ่กล้ากินนะสิวะ
ฮะ
แมน
ขี้ขี้เล็ก
ขี้ปลา
ตัวอย่างบางคนบ่มักตัวอย่างว่าบ่มักว่าทุเรียน
บ่กินบ่
เบาเส้นนี่มาได้ใส่นี่
คอยบ่
เออ
อยู่แล้วหลักเจ็ดนี่แหละ
บ่มาดนแล้วบ่นี่
โอ้มาเลยวะ
เออ
บ่มาเออนั่งโดนเติบเลยเด้ครับปลาจอนครับมัน
อาหารบ่เป็นประเภทอาหาร
อืมมาถ่ายคอนเทนต์บ่นี่
บ่มัก
แม่น
พาเอิ้นมาทาย
เออคอนเทนต์อาหาร
เออ
แต่บ่ทันถ่ายซ้ำเนาะ
คอนเทนต์อาหารเนาะแม่น
บ่ทันได้
ผมบ่มักกิน
เออพอดีเลยคอนเทนต์น้ำกันนี่แหละ
<laughs> รวมกัน
<laughs> คอนเทนต์น้ำกันนี่แล้วทุกคนเนาะ
อันเดียวกันนี่แหละ
<laughs> เดียวกัน
บ่ว่าคอนเทนต์ข่อยบ่ได้บ่ได้หยอกผู้สาวนะหยอก
แต่ว่าเปลี่ยน
เออ
บ่เป็น
ไปนำกันนะแต่ว่าคอนเทนต์คนละอันกันเลยไปนำกัน
แฮะ บอลหยอกบ่เป็นอันนี้เสื้ออยู่
อ่า
แม่น
เบาซีนี่หยอกบ่เป็นเสื้ออยู่เบาจอนี่บ่อยากเสื้อเนาะ
บ่อยากเสีย
หยอกบ่เป็นคือกัน
เออหยอกบ่เป็น
สองเลย
มีแต่
ของข่อยก็
อืม
ลุกอย่างเดียว
แหม
เอาไปแล้วก็
นี่ว่าสเต็ปบ่นี่สเต็ปบ่
จอนี่ สอง
แม่นสเต็ปเดียวกับไอ้ดีม
ที่สองแสนสี่
จับแทนโลด
ปกตินี่วัยรุ่นมากๆนี่แม่นบ่
แม่น วัยรุ่น
เขาไปลองก่อน
ผู้เฒ่า
อันทางนี่หากับ
หากระปูไหม
ปู่อย่างบางนึงบ่นี่
แม่น
มันก็แล้วว่า
ยังบ่ทันแหนนซ้ำนี่ นี่เขาก็ยังใส่ใหม่
อืม
เสาเนี่ย
โอ้คักเลยนี่
บ่ทันแล้วซ้ำเนาะ
อืม
คิดว่าเป็นโดยสารอีหลีบ่แม่นเนาะ
ถ้ามาเข้าอยากกีอันนี้ก็เป็นให้ได้เป็นอะไรทุกอย่างเบิดนั่นแหละ
ไปบ่
บ่ยกเว้นยกเว้นอีก
ยกเว้นผัวเจ้า
<laughs> อุ้ยซะ
ว่าอย่า ว่าอย่าว่าอย่า
ตอนนี้นี่แสดงว่ามีเมียแล้ว
ไอ้ที่ฝากฝากติดตามเพลงตัวเองหน่อยที่อ้าวอยากฟังห้องเพลงให้ฟังเนี่ยเพลงตัวเอง
เอาเพลงมาจอน
เมียยังถูกอยู่
เออเบาจอนนะเอาเบาจอน
เพลงเจ้านะ เพลงอะไรเพลงเจ้า
เพลงอัน อันนั้นแม่นชื่ออย่างว่าโยเนาะ
โยดีพีเค โย
ทีมทีมฮักนะ
เออ
คือว่าฟีดกันแม่นบ่ ฟีดกับบักเต้
กับเตะเจตี
เออ
ดินตีนเหยียบจะมามุนให้ใจจมดินนี่คือใจอ้ายนี่เป็นฝุ่นคันแม่นเจ้าบ่ฮักก็จากมาตัวสิแตกหยัง
ห้องเพลงเขาซ้ำ
เหตุให้อ้ายต้องเจ็บเฮ็ดให้หัวใจต้องซ้ำจะบอกว่าเฮาจะฮักกันเป็นเดือนเป็นวันเป็นปีเป็นเยียเฮาเคยสัญญากันว่าอ้ายจะฮักเธอจนเป็นเมียแต่ในตอนสุดท้ายตัวเจ้าก็เลือกจะจากไป
กวนเขา เออมันเขามีไม้อยู่
ทิ่มให้อ้ายต้องเจ็บเฮ็ดให้อ้ายนั้นต้องเสียใจ
ม่วนนะเพลงนี้อ้าวเอาเพลงเพลงตัวเองก่อน
เอา
เพลงตัวเอง
มาในเพลงตัวเองเมื่อกี้เพลงเพลง
โซ่เพลงเขา
เพลงไหนวะ
โยเนาะ
เออโยดีพีเค
เพลงโยเพลงเบาโยเนาะ
เพลงเพลงขอยเพลงอะไรวะ
เอ๊ะ
นี่เปิด มันเป็นเพลงห้าห้าส่วนได้เนาะ
เพลงห้าเด้
บ่
เออ
เพลงกับไอ้ดีม
เออเอาเอาเพลงใดก็ได้
นี่เป็นปังปัง
<laughs>
ที่ไหนวะ
เบิดเงินเป็นแสนขี้อันนั้น จีเด้ สี่จะเป็นสี่ เบิดเงินเป็นแสนแขนก็บ่ได้วาย
เออ เยอะ
โอ้ยไอ้เด้เด็กน้อยเขาสิว่า เบิดเงินเป็นแสนแขนก็บ่ได้สนแก้ม
เอ้ยบาวดีมเขามาบาวดีมเอ้ามีเจ้าเลย
แก้ม
จูนพูน
โอ้ยเสียดาย
ขาเขาตับ
เด้
อาย
เอสผีบ้ามาผู้เดียวก็หวังจะได้
เกี่ยวแต่กัน
กับคนงามแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นเขามาเอาเจ้าไปจอย โอ้ยอีภาคเอ้ยมาตัวกันคักแท้ลาว
เฮ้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 
เอาแม่บาดิมเปล่า หมอท่อนตัวเองว่ะ
ตาเต้นไหมตา
สั่งมาเฮ็ดกันได้แต่น้อ
แค่นอลูกบ่ลอยตัวแห่งซ้ำมาเหยียบมาย่ำ
โอ้ของเจ้า
ปีโอ้ยมนอุ้ยปุ้ยหัวใจอายฮักเจ้าหลายแพงเจ้าหลายมากับอายไปกับเขาเจ้าเอาอีหยังน้อเฮ็ดหัวใจโอ้โอ้
วุ่น เขาที่พอด เอาหมูกับเขาน้ำเนี่ย
แน่นอนคำแพง
พอด
แบบนี้ไอ้บ่สั่ง
ไปดึงตัวมาเลย
แต่เราจนฮอดมื้อแลงก็ยังบ่เห็นวี่แววของ จักว่าเป็นจังไดน้อใจมาหลอกให้ฮักแล้วเจ้าก็ไป
ในนอใจหอกฮักแล้วเจ้าก็ไป
มันอย่างนี้ว้า
กับเขา เบิดเงินเป็นแสนแขนก็บ่ได้บาย
ตายแล้วเมื่อกี้นี้
โอ้ยอายเด้เด็กน้อยเขาสิว่า เบิดเงินเป็นแสนแขนก็บ่ได้สูนเยี่ยมจูนคุณโอ้ยเสียดายเด้ อายนี่ตีสัมพีบ้ามาผู้เดียวก็หวังสิได้กอดเกี่ยวได้กันกับคนงาม แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นเขามาเอาเจ้าไปจ้อยมิดซอยหมอยโอ้ย ภาคเอ้ยมาตัวกันคักแท้ ลา
จบ
จบไปเลยเนาะ
จบเนาะ
แต่เขายังบ่จบเลย
แล้วถือของไงมาตายเราไอ้ก็ถือของ
ขอยอยาก ขอยอยากจบที่เจ้าละอยู่บ่
เฮ้
ไปอีก
ได้ จบที่อันห้องหมอเด้
ผัวเขาตีเนาะ
ผัวผัวเขาตีเด้ ผัวเขาตีเด้จบที่ห้องหมอเนาะโอ้เพลงเพลงเพลงเมื่อกี้นี่ปล่อยแล้วว่ะ
เอา ปล่อยแล้วสามคนในห้อง
บ่ เออม่วนม่วน เสียเงินเป็นแสนแคนบ่ได้บาย
เบิดเงินเป็นแสนใช่ไหมแต่งจากชีวิตจริงเลยนะ
อืม บ่
อืม
เห็นเห็นชีวิตตอนนั้น
อัน
รถอีนี่
เหตุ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 การณ์ไปได้ไหนมื้อนั้น
เห็นตอนนั้นเห็นบิ๊กใหญ่แบบ
ลอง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 เออ
เลี้ยงเด็กน้อยไว้ประมาณ
อืม
เบิดหลายแสนเติบเนาะเห็นบิ๊กใหญ่เขานะ
บ่ อ่า
แบบแค้นนี้มันชูนเขาเลย
อืม
เอ๊ะ
ไปเห็นหน้าก็บ่เห็นนะคือเขาเอาเฟซบุ๊กมาตัว โอนมาละแสนละแสนนี่โอนเติมบ้านเดี๋ยวเขา
บ่ โอ้ตาย
ไอบ่
ก็ได้ว่ามาแต่งเป็นเพลงเนาะเบิดเงินเป็นแสนแค้นก็บ่ได้ว่า
อืม
อันนี้เว้าหยอกเว้าหยอก
บ่หยอกเด้อทุกคนเด้อ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นหรอกก็แต่งเรื่องกันมาเอง อันนี้ก็คือเพลงบ่จอนมันแต่งมานั่นแหละทุกคนหลายคนก็อาจจะรู้อยู่
อืม มื้อนี้นี่ พอส่ำนี้เนาะ ถ้า อี พี ต่อไป ยังบ่เจอคนเด็ดๆเว้ย
อืม
อยากได้คนเด็ดๆนะ
เด็ดบ่
บ่ช่วงช่วงประมาณประมาณสี่โมงนี่มันมีอยู่
เออ บ่
เอองามงาม
ประมาณ
เฮาขี่ไปทางหน้าอีกก็ได้นะนี่
เล็กน้อย
อาจจะมีนะเนี่ยซุ่ม
อาจจะมี
มึงละเทิร์นรถมา
หั่นอยู่หั่น
กูกูบอกแล้วว่าจอดฟ้าคัน อ่าถ้าเบิ่ง อี พี ต่อไปเด้อทุกคนเด้อ
เอาเอาเอาอีกสักคู่หนึ่งเอาจักสัก
เออเอาเอาอีกคู่หนึ่ง
เออเอาอีกคู่หนึ่งเนาะมื้อนี้ว่าใช้ได้สิบคนแต่ว่ามื้อนี้ไล่คือว่าห้าคนไหนนี่
อืม
ทำก่อนเนาะ
ผู้สาวนี่เนาะ
ผู้นี้ก็โสดเนาะ
โสดเบิดไง
แต่ว่าผู้เมื่อกี้นี่ฮ้องเพลงให้ฟังอัน
มีแฟนเหรอ
มีแฟนแล้ว เสื้อขาว
อ่า เดี๋ยวไปเบิ่งใหม่เนาะเบิ่งสาวโสดอีกว่าสิเจอผู้ใดอีกเนาะ
เนาะ อ่ะทุกคนถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อยังมี อี พี ต่อเด้อทุกคน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน